กูสิขึ้นขนาดจุดตาโดดปานใดแม่นลง โอ้ย ไปขึ้นแล้ว ปืนล้มหนึ่ง เข้าเลย
First blood.
โด
Triple kill.
โดนระเบิดล้มหนึ่งแล้วว่ะ เชื่อมันตัวจุดว่ะ หนึ่งรับนิดเดียวตาย โดนรีเสิร์ชไปนั่นเลยติดตรงนี้
First blood.
ล้มหนึ่งแล้ว
Double kill.
โอ้ ไม่เลย ดูเอาอะไรผมไม่ได้ แต่ไม่ตาย โดนเม็ดหนึ่งอยู่นะเจ็บเจ็บเจ็บ ติดตัวเม็ดหนึ่งแล้วก็ติดตัวเม็ดหนึ่ง ประมาณเหลือ60อยู่ไหนวะ ไม่เห็นตัว โอ้ย หลังเข้า
First blood.
ตัวหนึ่งมันเจ็บหนัก มันอยู่ในบ้านอะ
Double kill. Triple kill.
เพื่อนพี่เป็น เพื่อนพี่เป็น เดี๋ยวนี้ก็ไม่เอา หลังกูต้องมา เม็ดเดียวไอ้เหี้ย
First blood.
ตัว AW ตัว AW ข้างหน้าครับ
Double kill.
โดน ปึ้ง
Triple kill.
เจ็บ ดูครับ นี่คลิปนี้คลิปนี้
First blood.
โดนระเบิดแต่ไม่ตาย ไม่ดีมา เดินมันอยู่ข้างในนั่นแหละ เติมมายิงเติมมาข้างในเบอร์สองข้างในเบอร์สอง
Double kill.
ตุ้มแหลกเลยครับ ไม่อยู่เลยครับ รอให้สกิลอันนี้มันหมดก่อน สกิลหมดแล้วโดนระเบิดแน่ โดนถือลูกซองใส่กัน ทุบได้ ทุบดิ
First blood.
ถือระเบิดตู้มา ตายละ ตัวมาร์คจุดมันถือระเบิดนะ
ปิ้งแม่งเอ้ยควาย
ระเบิดก็ถือ แต่
ชุบได้ชุบได้หายบอล
วิ่งไปเลยครับ
Double kill.
วิ่ง
แม่งนี่
ยังว่าระเบิดกูถือ
Double kill.
เบิดตีแพ้
ปิ้งไอ้เหี้ย
ดิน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 มันเต็มแล้ว แคมป์อย่ารีบไปครับ
First blood.
เจ็บไหม
Double kill.
น้ำกูเลย
อยู่ข้างบนบ่อยู่เทิงบ่อยู่
หนา ลม ลมหลังหลัง
อยู่ดุมบ่
หลังมึงอยู่ฐานเกิด
โอ้มองนี่ มันบอก
หลัง
หลังไอ้ สีแม่มึง
น้ำหมู หลังหมู
ตายดอกมัน
หัวมันสายมือสายมือ สาย
ที่สิบ โอ้ยสีแม่ไปดียัง เก้า
ครับบนหลังคาบนหัวบนหัวบนหัวพี่อ่ะบนหัวพี่อ่ะขึ้นไปบนหลังคา
หลังคาวะ
ใช่ครับพี่มันขึ้นไปบนหลังคา
ครับครับ ดู
ระเบิด ระเบิดแจ้งขึ้น ระเบิดมึงคือประโยชน์ขึ้น
ไม่ได้ครับ
เครื่องหัวเนี่ยไม่ดี
ก็ตึงนะครับ ขนาด2-3ยังเก็บหมดนะครับ เพื่อนเราไม่ใช่ผม โอ้ย โอ้เก่งกายเก่งกาย